ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
บริษัท ปตท.จำกัด มหาชน พลังที่ยั่งยืนเพื่อไทย
สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการ The Daily Dose สาระและความคิดเห็นในมุมมองที่แตกต่างทาง Voice TV ผมยืนอยู่ที่หน้ากระทรวงกลาโหมนะครับ วันนี้ The Daily Dose มีแขกรับเชิญ ท่านคือพลอากาศเอกสุกำพลสุวรรณทัศน์รัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหม มีประเด็นร้อนๆหลายเรื่องนะครับที่จะพูดคุยกันในวันนี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องปราสาทพระวิหาร เรื่องคดีหนีทหารของคุณอภิสิทธิ์ หรือสไตล์การทำงานที่ดูเหมือนว่าน่ารักแต่เด็ดขาดของพลอากาศเอกสุกำพล ตามผมเข้าไปพูดคุยกับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมกันครับ สวัสดีครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นะครับ เริ่มกันที่เรื่องไหนดี ผมคงเริ่มที่เรื่อง ซีเรียสก่อนแล้วกันนะฮะ <laughs> เรื่องปราสาทพระวิหารนะเพราะว่านี่เป็นประเด็นที่ศาล
อ่า
ICJ นั้นก็จะมีคำตัดสินออกมาในไม่นาน
ครับ
ท่านมองเรื่องนี้ว่า โอกาสที่เป็นไปได้มากที่สุดเนี่ย คำสั่งของศาล ICJ นั้นจะออกมาในลักษณะไหน
ศาลโลกเนี่ยนะฮะที่คือตอนนี้คนสับสนมากนะครับคือไปเอาเรื่องของที่ศาลโลกตัดสินเนี่ย จะตัดสินเนี่ยที่เขาฟ้องเราเนี่ยกัมพูชาฟ้องเนี่ยกับเรื่องของเขตแดนไปปนกันหมด จริงๆแล้วไม่ใช่คนละเรื่องกันนะครับ คือเขาขอให้ศาลโลกตัดสินว่าให้ชี้ว่า บริเวณรอบๆตัวปราสาทแค่ไหนสรุปว่าแค่นี้นะฮะตัวปราสาทเป็นของเขาแน่นอนแล้วแค่ไหน
ครับ ครับ
แล้วก็แค่นั้นเองนี่เราไปปนกันสื่อไปออกข่าวเยอะเรื่องของดินแดน MOU 43มันคนละเรื่องกัน นะฮะแต่มันก็พันกันอยู่นิดนะแต่มันคนละเรื่องกัน
แต่พื้นที่ทับซ้อนเนี่ยเป็นไปได้ไหมที่พื้นที่ทับซ้อนที่มีอยู่เนี่ยจากคำสั่งของศาล ICJ ถ้าออกมาเนี่ยเป็นไปได้ว่าจะทำให้ทางไทยนั้นสูญเสียพื้นที่ทับซ้อนนั้นไป
คือ พื้นที่ซับซ้อนเนี่ยเป็นพื้นที่ตาม MOU 43 ที่เราต้องเจรจากัน
ครับ
มีกติกาชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นมันไม่ได้ซับซ้อนก็คือต่างคนต่างอ้าง มันมี reference คนละคนกันคนละอย่างกัน นะครับแล้วที่ผ่านมาที่เราศึกษาดูเรื่องของเขตแดนศาลโลกไม่เคยตัดสิน ว่าให้ถอยไปอีกเท่านี้ไม่มันไม่มี reference ว่าอะไรคืออะไร
ฮะ
นะฮะไม่มีอย่างนั้นมันไม่ปรากฏขึ้นมา
งั้นตามมาตรฐานการตัดสินในอดีตเนี่ยท่านมองว่าโอกาสน้อยที่อยู่ดีๆศาล ICJ จะออกคำสั่งมาให้
นะ
ประเทศไทยนั้นสูญเสียดินแดน
ครับเพราะว่าครั้งแรกเขาตัดสินมาแล้วว่าให้เรามอบศาสตร์พระวิหารและพื้นที่โดยรอบ ให้กัมพูชาทั้งนั้นทำไม่บอกเลยให้เท่าไหร่ล่ะ ใช่ไหมฮะเอาคิดง่ายๆถ้าไม่บอกให้มีทำไมให้เป็นปัญหาอยู่ เราก็ให้แล้วแค่นี้ก็50 ปีมาแล้วนะครับก็วันนี้ก็มา
ครับ
เหมือนมาตีความใหม่ นะครับจริงๆก็เหมือนอุทธรณ์นั่นแหละ
ในปัจจุบันเนี่ยยังมีพื้นที่ที่ไทยนั้นยังไม่ได้ถอนทหารออกมาไหมฮะที่ยัง ลาดตระเวนอยู่เนี่ยในแต่ละวัน
มีครับก็คือในกรอบที่เรียก PDZ เนี่ยนะฮะตรงนี้นะครับที่ศาล โลกมีคำสั่งชั่วคราวให้ถอนทหารให้หมดทั้งสองฝ่ายเราก็ยังอยู่ทั้งคู่ครับ
ยังอยู่ทั้งคู่ใช่ไหม
ยังก้ำกึ่งกันของเรามาสักพัน ประมาณ 1,200 ของเขาประมาณ 1,500 นะฮะก็อยู่กันอย่างนี้นะฮะ
ซึ่งอันนี้ก็เป็นเรื่องปกติ
เรื่องปกติคือยังเท่ากันอยู่
แต่ในที่สุดจะต้องตามข้อตกลงเนี่ยถ้ามีข้อตกลงคือต้อง ทยอยถอยทั้งคู่
ถ้าทำตามข้อตกลงเนี่ยนะครับจะต้องออกหมดทั้งคู่หมายความว่า มีเฉพาะกำลังที่เป็นกำลังตำรวจอะไรอย่างนี้อยู่ได้ไม่ใช่กำลังทหารนะครับแต่ว่าเราก็อยู่กันกับกึ่งแล้วเราก็มีข้อตกลงกันว่าไปคุยกันว่า เราเนี่ยควรจะต้องทำอะไรให้เหมือนกันนะเช่นถอนทหารแล้วก็คล้ายๆกันออกถ้าออกไม่หมดก็ไม่หมดเหมือนกันอะไรอย่างนี้นะฮะให้มันเท่ากันอย่าทำอะไรที่แบบว่ามัน
ครับ
เป็นการ อะไรเอาเปรียบกัน
มีความเป็นไปได้ไหมครับว่าจากคำตัดสินของศาล ICJ แบบที่เป็นไปตามสมมติไม่ได้เป็นไปตามคาดการณ์เนี่ย
ครับ
เราไทยจะต้องถอนทหารออกแล้วกัมพูชา อยู่ในพื้นที่ต่อ เป็นไปได้อย่างนั้นไหมฮะ
ผมว่า ถ้าตัดสินสุดท้ายแล้วเนี่ยนะครับคือปลายปีนี้ ไม่น่าเป็นอย่างนั้นนะครับเพราะไม่อยู่ในเรื่องของการคำฟ้อง
อืม
คุยง่ายนะครับเขาให้แปลว่าตรงไหนท่านเอง
อืม
นะถ้าเขาบอกว่าถ้าบอกแค่ไหนแค่นั้นเท่าเดิม ก็คือแล้วก็เท่าเดิมก็จบไป
ครับ
นะครับปัญหาที่เกิดขึ้นอยู่ตรงนี้คือ 4.6 ตารางกิโลเมตรก็ยังมีปัญหาอยู่ตาม MU 43 ต้องเจรจาต่อไปเท่านั้นเอง
ซึ่งเป็นเรื่องที่ต้องจัดการกันแบบทวิภาคี
ใช่ครับใช่ครับ
ครับท่านมองว่าในที่สุดแล้วเรื่องนี้เมื่อถึงช่วงเดือนตุลาคมเนี่ย จะถูกปลุกขึ้นมาทำให้เป็นประเด็นที่ให้ดูเหมือนว่า ทั้งกองทัพแล้วก็ทั้งรัฐบาลเนี่ยไม่สามารถ ปกป้องผืนแผ่นดินไทยไว้ได้หรือเปล่ามันจะไปถึงขั้นนั้นไหม
ไอ้เรื่องนี้มันต้องแยกให้ถูกนะครับมันเป็นเรื่องของการ อะไรล่ะเรื่องของคำตัดสินของศาลซึ่งเราทั้งสองชาติพร้อมที่จะเข้าไปอยู่ในนี้และเป็นสมาชิกภาคี มันขึ้นศาลแล้วศาลบอกว่าเราผมแพ้ผมจะไม่แพ้ได้ยังไงนะครับตัดสินยังไงก็ต้องเป็นอย่างนั้น นะครับถ้าที่สุดแล้วนะฮะมันต้องทำไม่ใช่เรา มาเสียไม่ใช่เราไม่ใช่เป็นการเสียดินแดน
อืม
แต่ถ้ามองแบบหาเรื่องก็บอกว่าเอ๊ะทำไมใครทำให้เขาขึ้นศาลนะ
อืม
ถ้ามองหาเรื่องผมไม่พูดอย่างนั้นแล้วกัน
อืม
มันยุคของเราพอดีที่มีการตัดสินของศาล
อืม
ตามเวลาที่เขากำหนดไว้
ครับ
ก็แค่นั้นก็คือเราก็สู้กันเต็มที่นะครับเราก็ใช้ อะไรใช้ทีมทนายก็ทีมทนายเดิมอย่างที่เขาตั้งไว้แล้วก็ทำอยู่อย่างนี้นะฮะ
งั้นปัจจัยเรื่องพระวิหารไม่เป็นประเด็นที่จะมีผลกระทบต่อเสถียรภาพของรัฐบาล ในมุมมองของท่าน
มันก็ต้องกระเทือนบ้างแหละครับนะครับเพราะว่า มันกระเทือนคนไทยทุกคน พูดอย่างนั้นเพราะว่าถ้าเกิดว่า เราใน ทางที่ไม่ดีถ้าเกิดตัดสินมาอย่างนี้นะออกมามัน ตัดสินแล้วไม่แน่นอนว่าอย่างไงนะฮะมันก็กระเทือนใจเหมือนครั้งแรก นะครับแต่ผมคิดว่าไม่เกิด
โอเค ไปที่เรื่องคุณอภิสิทธิ์นะเพราะเป็นประเด็นที่ทำให้ท่านอยู่ในกระแสวิพากษ์วิจารณ์มากมากทีเดียว ฝ่ายค้านก็วิพากษ์วิจารณ์เพ่งเล็งมากในช่วงการอภิปรายรอบที่ผ่านมาเนี่ย เรื่องนี้ผมถามต่อความคืบหน้าแล้วกันนะฮะว่าณเวลานี้ทำไม โรงเรียนนายร้อยยังไม่ ตั้งเรื่องให้มีการถอดยศ ว่าที่ร้อยตรีคุณอภิสิทธิ์
เขาก็ทำอยู่เรื่อยๆนะฮะเขาก็ทำไปเรื่อยๆนะครับผมก็ไม่เร่งรัดเขา นะว่าเขาดูความเหมาะสมดูจังหวะเวลาหลายๆอย่างนะฮะแล้วผมก็ได้คุยกัน ผมไม่เร่งรัดเขาว่ายังไงนะเขาก็คงต้องรวบรวมทำยังไงบ้างอะไรบ้างยังไงนะฮะเป็นวิธีการเรื่องเทคนิคเขาผมก็คงจะไม่ไปยุ่งกับเขา
แต่คนที่ตามเรื่องอยู่เนี่ยคือมันมีหลายกองเชียร์นะมันมีกองเชียร์ที่ต้องการให้ถอดยศเนี่ยเพื่อให้มันมีผลแบบเด็ดขาดเนี่ยนะให้คุณอภิสิทธิ์นั้นดูแบบ ไม่มีเครดิตทางการเมืองไปเลยเนี่ยเขาจะถามว่าทำไมพอปลดออกจากราชการแล้วซึ่งคำสั่งปลดนั้นมีแล้ว ทำไมไม่มีการถอดยศคือมันต้องเกิดขึ้นโดยอัตโนมัติภายในกำหนดเวลาอย่างนี้อย่างนี้ไหมฮะ
อ๋อไม่จำเป็นคือ มีขั้นตอนนะครับคือยศ ว่าที่ร้อยตรีว่าที่ร้อยตรีเนี่ย เอาออกไปแล้ว นะฮะเอาออกไปแล้วแต่ยศร้อยตรีเนี่ยยัง ยศร้อยตรีนี่ยัง
มันหมายความว่ายังไง
คือคำว่าว่าที่ร้อยตรีเป็นยศอันหนึ่งนะฮะแล้วก็ ร้อยตรีนี่อีกอันหนึ่ง
ครับ
นะครับว่าที่ร้อยตรีเนี่ยรัฐมนตรีกลาโหมมีสิทธิ์มีอำนาจในการแต่งตั้งและถอดถอน
อ๋อ
ผมจัดการเรียบร้อยแล้ว แต่ร้อยตรีต้อง มีพระบรมราชโองการ
ครับ
ออกมาอย่างนี้นะฮะต้องมี ออกมาซึ่ง ก็เป็นขั้นตอนที่ยาวหน่อยนะครับ
แต่ในพรรคเพื่อไทยเคยคุยกันไหมฮะว่าต้องการที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ยทำให้คุณอภิสิทธิ์ไม่สามารถเป็นหัวหน้าพรรคได้
ผมว่าเขาไม่คุยเฉพาะในพรรคเพื่อไทยนะเขาคุยกันร้านกาแฟก็คุยกันหมดส่วนเรื่องการจะแก้ไขไหม
คือมันหนีทหารง่ายฮะแล้วก็เอกสารปลอมก็เยอะปรับตัวชินกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือยัง
ต้องเข้าใจเหตุผลที่แท้จริงอย่ามาบิดเบือนกัน นะครับว่าผมทำเพราะอะไร
อากาศเปลี่ยนแปลงบ่อยดูแลสุขภาพให้ดี ทิฟฟี่แผงสีเขียวทิฟฟี่ สีที่ดีต้องทนได้ทุกฤดูสีทนได้สีโฟร์ซีซั่นสียอดขายอันดับหนึ่งจาก TOA
ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing
ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing
รอยไทย ใครทำก็อร่อย
สินเชื่อรถหมุนเงินโดยกรุงไทยธุรกิจลีสซิ่ง
วันนี้พูดคุยกับคุณ
ครับ
เรืองไกร ลีกิจวัฒนะไปยื่นเรื่องกับทางคณะกรรมการการเลือกตั้ง
ครับ
ให้ประเด็นนี้เนี่ย นำไปสู่การหมดความเป็นสมาชิกภาพของสสของคุณอภิสิทธิ์ ท่านมองว่ามันไปถึงขั้นนี้ขั้นนั้นได้หรือเปล่าจากปลดราชการแล้ว ไม่สามารถเป็นสสไม่สามารถแม้กระทั่งเข้าร่วมประชุมสภาได้เนี่ยมันไปได้ไกลขนาดนั้นไหมครับ
คือต้องเรียนอย่างนี้ครับว่า เรื่องนี้ทางกลาโหม ยุ่งเกี่ยวแค่เฉพาะเรื่องของการที่เขา ไม่ไปเกณฑ์ทหารนะครับไม่หนีทหารพูดง่ายๆแล้วก็ใช้เอกสารเท็จในการเข้าราชการทหารอันนี้คือเราเรื่องเกี่ยวแล้วเราก็ทำลงโทษทางวินัยด้วยการ ปลดออกนะครับแล้วก็ถอนคำสั่ง
อืม
ทั้งหลาย
อืม
ทั้งปวงนะฮะ จบหน้าที่แล้วแค่นี้ นะครับส่วนเรื่องนั้นเป็นเรื่องของการเมือง
ฮะ
นะครับว่าการเมืองจะไปทำอะไรต่อนี่ผมก็เป็นเรื่องของการเมือง
แต่ในพรรคเพื่อไทยเคยคุยกันไหมฮะว่าต้องการที่จะเอาเรื่องนี้เนี่ยทำให้คุณอภิสิทธิ์ไม่สามารถเป็นหัวหน้าพรรคได้
ผมว่าเขาไม่คุยเฉพาะในพรรคเพื่อไทยนะเขาคุยกันร้านกาแฟก็คุยกันหมด <laughs> นะฮะคุยกันทั่ว
แต่ว่าคือมันจะเกิดขึ้นหรือไม่ก็คือไม่ได้อยู่ที่กระทรวงกลาโหม
ทุกหัวระแหง ไม่เรื่องกลาโหมแล้วนะครับเรื่องของสภา
ฮะ
เรื่องสมาชิกสภาอะไรทั้งหลายซึ่งผมก็ไม่ได้เป็นสมาชิกสภาด้วย
ฮะ
นะฮะ
มันมี potential ที่จะไปถึงขั้นยุบพรรคประชาธิปัตย์ไหมฮะ
อันนี้ผมคงตอบผมไม่ทราบเหมือนกันนะครับว่ามัน เรื่องของการเมืองผมคงไม่ไปพิจิตได้ว่ามันเป็นยังไงนะฮะคือว่ามัน
ครับ
ยังไงต่อไปผมก็ไม่รู้ผมไม่ได้ศึกษามากขนาดนั้นตรงนี้
ฮะ
คือจบหน้าที่กลาโหมแค่นี้แหละแล้วก็ตอนนี้ก็ตั้งตาแก้คำฟ้องที่เขาฟ้องหมดปปช.ก็ฟ้องศาลก็ฟ้องแล้วก็แก้ไป ด้วยความมั่นใจ
กรณีของคุณอภิสิทธิ์เนี่ยทำให้ท่านเริ่มคิดถึงการปฏิรูประบบการเกณฑ์ทหารในเมืองไทยบ้างไหมฮะคือปฏิรูปให้หนึ่งคือให้รัดกุมมากขึ้นสองอาจจะลดจำนวนทหารเกณฑ์ก็ได้คือถ้าเกิดไม่ได้มีความจำเป็นสำหรับกองทัพในรูปแบบปัจจุบันเนี่ย
อ๋อ คือ จำนวนทหารเกณฑ์เนี่ยอยู่ที่ความต้องการกองทัพอยู่แล้วนะครับงั้นมันขึ้นลงแล้วแต่เหตุการณ์อยู่แล้วตอนนี้ก็ไม่มาก จะเห็นว่าคนที่เข้ามาในวัยเกณฑ์ทหารตามพระราชบัญญัติเนี่ยมากกว่าความต้องการของกองทัพ ปีนึงต้องการมันเกินแสนคนแล้วครับ8-9 หมื่นแสนคนประมาณนี้นะฮะต้องการประมาณนี้แต่ผู้ที่สมัครจริงๆเนี่ยไอ้ผู้ที่อยู่ในเกณฑ์จริง3-4 แสนคน
อืมอืม
นะฮะหากพวกเรียนรอดอไปได้แล้วก็เหลือเฟือจนแล้วคนสมัครกันเยอะ
อืม
เพราะทหารเวลานี้เงินเดือนอย่างน้อยก็ 9,000 บาท
ครับคือยังดีกว่าไม่มีงานทำแน่นอนในยุคที่หางานทำได้ยาก
ยังไม่เลี้ยงดีกว่าไม่มีนะฮะ มีวินัยด้วยนะครับส่วนเรื่องการจะแก้ไขไหมผมว่าต้องปรับปรุงเหมือนกันนะครับเพราะว่าได้รับ ทราบปัญหามาหลายที่
คือมันหนีทหารง่ายฮะแล้วก็เอกสารปลอมก็เยอะมันยังไงจะ
ความจริงหนีทหารไม่ง่ายนะครับ
แต่มันเหมือนว่ามีคนทำอย่างนี้เยอะฮะคือคุณอภิสิทธิ์บังเอิญเป็นคนอยู่ในสปอตไลท์แต่ว่ามันก็มีคนอื่นทำเยอะคนทั่วไปก็ทำเยอะ
คือ ต้องมีคนช่วย การระบบการทหารแบบเก่าเนี่ยนะครับที่มีสด1ถึงสดเท่าไหร่40กว่าเนี่ยนะครับนั่นคือระบบเก่าที่โกงยากที่สุด เพราะว่า ไม่มีคอมพิวเตอร์ตั้งแต่เริ่มสด1คุณมากรอกนี่เรียกแบบสด1อะไรมันไปเรื่อยสมมติ1 2หายนะ3อยู่รู้เลย2คืออะไร
อืม
มันรู้หมด
อืม
นะครับนั่นคือแบบโบราณเปลืองนะแต่ยังใช้อยู่
อืม
แล้วชะงัด งานนี้ถ้าไม่มีอย่างนี้เก่าๆนะฮะถ้าใช้คอมพิวเตอร์จบไปแล้ว
จริงๆแล้วระบบเก่าที่มีใบสอดอเยอะๆอันนั้นคือ
ดีนะฮะแต่ว่าสิ้นเปลือง
รัดกุมดีอยู่แล้ว ฮะ
แต่ว่ารอบคอบ
ครับ
นะฮะ
มาที่ การทำงานการเมืองของท่านดีกว่าในช่วงที่ท่านอยู่ใน ที่เพ่งเล็งของฝ่ายค้าน
ครับ
ก็บังเอิญจับเรื่องที่เกี่ยวกับหัวหน้าพรรคประชาธิปัตย์ท่านก็เลยเข้ามาอยู่ในจุดที่ถูกวิพากษ์วิจารณ์เยอะคือเบื่อไหมฮะเพราะว่าเมื่อก่อนเนี่ยเป็นทหารอยู่ในกองทัพอากาศมันไม่ คือมันไม่มีใครที่อยู่ดีๆออกมา โต ว่าหรือบางทีใช้ คำพูดที่รุนแรงในการต่อว่าเนี่ย ปรับตัวชินกับการถูกวิพากษ์วิจารณ์หรือยังไงเนี่ย
คือเราก็ ตอนเป็นทหารเรื่องการเมืองผมก็ดูอยู่นะฮะหมายว่าดูเขาโต้วาทีแล้วเขาก็ผมก็ดูนะฮะแต่ไม่ใช่ว่าคิดจะมาเป็น แต่พอเมื่อเข้ามาก็เข้าใจว่าต้องโดนอะไรบ้าง เราก็ต้องสู้
ฮะ
นั่นเองแต่ว่าถ้าถูกต้องเราสู้ นั่นเองก็สู้
ท่านแต่ปกติท่านเป็นคนที่
เราทำ
เขาเรียกว่าอะไรภาษาอังกฤษเขาเรียกว่า thin skin หรือ thick skin คือท่านบางคนโดนวิพากษ์วิจารณ์ไม่ได้โมโหมาก
ผมก็ บางทีก็ซินทีก็ติ๊กครับ <laughs> ทั้งบางทั้งหนานะฮะไม่แน่มันแล้วแต่
ฮะ
เหตุการณ์และอารมณ์อะไรอย่างนะครับ แต่ว่าเราอย่างเรื่องนี้มันเป็นเรื่องที่ ต้องเข้าใจเหตุผลที่แท้จริงอย่ามาบิดเบือนกัน นะครับว่าผมทำเพราะอะไร ทำไมที่ต้องทำ
อืม
นะฮะ คุณกมลเนี่ยอะไรเพชรที่ว่าเนี่ย ได้ทำสื่อถึงผมมาหลายฉบับแล้ว ผมไม่เคยทำจนเขาไปอ้อมมาที่ผู้การแผ่นดิน
อืม
ซึ่งมันต้องทำพอทำแล้วเจอ
อืมอืม
เรื่องมันแดงหายไม่เจอแล้วไม่ทำอะไรต่อโดนอีก
ครับ
ก็ต้องทำ นะฮะอันนี้
ครับ ผมถามถึงเครื่องบินกริพเพน แล้วกันนะมันเงียบไปพักหนึ่งนะฮะ มันจะได้ใช้ไหมฮะ
วันนี้มีเจ้าเดียวที่ฟีดที่จะดูให้เราได้ ไม่มี มากมาย
GT 200เนี่ยฮะ
ฮะ
ตกลงแล้วเนี่ย บริษัทในอังกฤษเนี่ยเขาถูกดำเนินคดีเรื่องนี้ด้วย
วันนี้มี GT 200 ใช้ กับไม่มีไหนดีกว่ากันต้องพูดตรงนี้
คือไม่มีเครื่องที่ดีกว่านี้ตอนนี้
มันไม่มีอะไรมาทดแทน
ปวดหัวเลือกซาร่า ไม่ระคายเคืองกระเพาะอาหาร ซาร่า
ไว้วางใจ ที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing is
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
I think what we're seeing
ผมถามถึงเครื่องบินกริพเพน
อ่า
แล้วกันนะมันเงียบไปพักหนึ่งนะฮะแต่วันนั้นผมเจอฐานอากาศท่านหนึ่งแล้วผมก็ถามว่าตกลงมันส่งมาครบหรือยัง
อ๋อ
นะฮะตอนนี้มาทั้งหมดกี่ลำแล้ว
fleet แรกมาแล้ว6ลำก็ครบหมดนะครับแล้วเราได้สั่ง
ฮะ
fleet 2ก็ตามเขาก็ส่งตามกำหนดก็ยังไม่ส่งมา
ฮะ
นะตามยังไม่ถึงเวลาทั้งหมดเราซื้อสมุด12เครื่อง
ฮะ
นะฮะ
แล้วมีคำถามหนึ่งซึ่งฟังดูแล้วเหมือนโง่มากนะโทษทีฮะคือ มันจะได้ใช้ป่ะฮะ
เขาใช้อยู่นะฮะ คือเรื่องกริปเพนเนี่ย เขาเครื่องบินดีไหมดีเครื่องบินดีนะครับ เหมือนรถซาบในเมืองไทยเนี่ยรถซาบรถที่ดีนะครับแต่ว่าท่านมองถนนเคยเห็นไหม
ครับ ไม่ค่อยมีนะ
ไม่ค่อยมี
ทราบช่วงหลังจะ
กริปเพนมันมีในโลกนี้ไม่ถึง300เครื่อง
หายไป
เครื่องบินดีไหมดีครับแต่ว่านั่นคือปัญหาที่เราคิดต่อไปในอนาคตเรื่องของโลจิสติก เรื่องของการเครื่องบินเนี่ยเราทำเราใช้ไปเนี่ยนะฮะ พอถึงครึ่งอายุของมัน ก็มีการ mid life upgrade ขึ้นมา ต้องทำ คือต้องฟื้นฟูให้มันดีขึ้นอะไรเงี้ยพูดง่ายๆนะครับเปลี่ยนแปลงอะไรเงี้ยซึ่งตัวนี้ใช้เงินมาก
ฮะ
เป็นการลงทุน
ครับ
นั้นตัวแรกที่เขาทำเนี่ยมันจะต้อง มีการ research มีพัฒนาและพัฒนาขึ้นมานะครับวิจัยพัฒนา research development ขึ้นมา ตรงเนี้ยเงินตรงเนี้ยถ้าลูกค้าใช้เยอะทำแล้วเยอะ มันก็แชร์กันค่า research and development ค่า R&D ที่เรียกเนี่ยนะฮะถ้าเรามีในโลกมีแค่300แล้วเอาหมดทุกคนก็เอา300หารค่า
อืมอืม
research
ครับ
ถ้าอย่าง F-16 มี 3,000 4,000 เครื่องทั่วโลกมันก็หารค่า research ซึ่งพอๆกัน
อืม
ตรงนี้มันก็จะแพงหน่อย
งั้นคือมันมีคุณภาพนะฮะ มีคุณภาพ
ใช้ได้เครื่องบินที่ดีนะฮะ
ครับ
เพียงแต่ว่าเราต้องถ้าน้ำหนักของเราประเทศไทยเนี่ย ผมว่าต้องมองเรื่องโลจิสติกมากหน่อย
อืม
เครื่องบินซื้อมาแล้วรบกันเนี่ยน้อยถามว่าซื้อมารบ
ครับ
มาใช้รบได้ไหมได้พูดง่ายๆนะฮะ แต่ว่าโลจิสติกสิ่งสำคัญสำหรับประเทศไทยเพราะเราอยู่ไกล
อืม
วันนี้มีเจ้าเดียวที่ฟีดที่จะดูให้เราได้ ไม่มี มากมายนะครับไม่มีทางเลือก
อืม งั้นเรื่องนั้นเป็นเรื่องสำคัญเหมือนกัน
นะฮะอันนี้
ครับมีคนฝากถามผมมาคือผมเองไม่ได้ตามเรื่องนี้ถามเกี่ยวกับ
ครับ
เรือเหาะ มันยังอยู่ป่ะฮะ
อยู่ฮะอยู่
ได้ใช้ใช่ไหมฮะ
ก็ใช้ครั้งสุดท้ายแล้วมันตุบมันหล่นมานะฮะก็กำลังซ่อมกันอยู่นะครับ
อ๋อเหรอฮะ อันนี้พูดจริงใช่ไหมฮะ
พูดจริง
โอเคโอเคมีคนฝากถามผมมา
คือที่หล่นนี่ไม่ใช่ผมไม่ยังไม่ทราบสาเหตุว่าเพราะอะไรมันอยู่ดีมันก็ ล่อนมาแล้วก็ล่วงมาอย่างนี้นะฮะแค่นั้นเองก็กำลังซ่อมกันอยู่
ฮะ แต่มันมีประโยชน์
คือมีประโยชน์คือเขาก็เป็นเหมือน airframe อันหนึ่งที่ติดกล้องติดอะไรนะฮะขึ้นไปข้างบน
อืม
นะครับแต่มันก็ สิ้นเปลืองบ้างอะไรบ้างมันทีก็อุ้ยอ้ายบ้างแล้วมันก็มีทั้งดีทั้งเสียนะฮะ
ครับครับแล้วก็อีกอันหนึ่งฮะ มีฝากถามมาเหมือนกันนะฮะผมก็ไม่กล้าไปถามท่านผบ.ทบ.เพราะว่าคนถามบ่อยเรื่องนี้เดี๋ยวท่านจะโมโหผมก็เลยถามท่านสุกำพลซึ่งดูว่าท่านคงไม่โมโห GT 200เนี่ยฮะ
อ่าฮะ
ตกลงแล้วเนี่ย บริษัทในอังกฤษเนี่ยเขาถูกดำเนินคดีเรื่องนี้ด้วย
ครับ
ว่าเป็นเครื่องที่แบบว่ามาหลอกให้คนซื้อ
อ่า
แต่ว่าของไทยเนี่ยเข้าใจว่าช่วงหนึ่งทบยืนยันว่ามีประโยชน์
อ่า
นะฮะณเวลานี้เมื่อใช้ไปแล้วเนี่ยมันเป็นยังไงฮะจุดยืนในเรื่องนี้คือมันก็ใช้ได้จริงๆใช่ไหม
GT 200เนี่ย เครื่องแรกที่ซื้อมาใช้คือกองทัพอากาศ ผมเอามาโชว์ ในที่ประชุมผบ.เหล่าทัพเพราะกองทัพอากาศถูกยืมบ่อยตอนนั้น
ครับ
ยืมไปตำรวจขอยืมไปให้มันตรวจวัตถุระเบิดหน่อยอะไรเงี้ยใช้เนี่ย GT 200เนี่ยนะฮะ จนผมมาโชว์ให้ดูในที่ประชุมว่ามันสามารถผมเอาลูกปืนในที่ประชุมเอาลูกปืนมาวาง
อืม
หลังคนคนหนึ่งแล้วก็ให้คนเข้ามาหาก็หาเจอ ทั้งสองสามครั้งนะฮะก็เลยซื้อกันอย่างนี้กันนะครับคือเราลอง เริ่มแรกเขาเอามาให้เราลองแล้วเราพอใจเราซื้อ แล้ววันนี้เราอย่างที่เป็นอย่างที่ว่านะครับตอนนี้ ถามว่าวันนี้ มีอะไรที่ดีที่มีมาทดแทน GT 200ไหม ในเมืองไทยไม่มีมีแต่ไอ้ฟีโดที่ดมไปใกล้ดมไปใกล้
ยังไม่มีนะฮะ
GT 200แค่ว่าเราหาอยู่ในแนวนี้ แล้วเอาอีกเครื่องหนึ่งดมไปตามแนวนี้มันก็แคบเข้าเหมือนในห้องนี้นะฮะแต่ถ้าจะเอาฟีโดดมในห้องนี้ว่าระเบิดอยู่ไหนเนี่ยโอ้โหกว่าจะดมเสร็จเหนื่อยเลย
งั้นคดีที่อังกฤษเกี่ยวกับผู้บริหาร GT 200 ก็ไม่เป็นประเด็น
คือผมก็ต้องแยกเรื่องไปนะครับแต่หมายความว่าวันนี้มี GT 200 ใช้ กับไม่มีไหนดีกว่ากันต้องพูดตรงนี้
คือไม่มีเครื่องที่ดีกว่านี้ตอนนี้
มันไม่มีอะไรมาทดแทน
ฮะ
ถามว่าผมมี GT 200 ใช้แต่หลายเครื่องหน่อย นะครับมาช่วยมัน มาให้มาคอมเพนเซตกันหน่อยว่ามันถูกต้องไหมมาช่วยกันเช็คเนี่ยดีกว่าไม่มีไหม
ในที่สุดอาจจะเป็นประโยชน์
มันนะฮะอย่างนี้มันไม่ได้เสียหายอะไรนี่ครับ
นั่นก็คือบทสัมภาษณ์กับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมนะครับแต่ยังไม่จบนะครับตอนที่2ยังมีในวันพรุ่งนี้ จะพูดคุยถึงเรื่องการปฏิบัติการในจังหวัดชายแดนใต้ความสัมพันธ์ระหว่างสหรัฐอเมริกาและไทยรวมถึงข้อพิพาทในทะเลจีนใต้ติดตามกันใหม่ในวันพรุ่งนี้วันนี้ลาไปก่อนครับสวัสดีครับ
ไว้วางใจที่จะเข้ามาอาสา
Now, I think what we're seeing is that